สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho ninety-nine นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องหน้าที่การงานการเงินแล้วก็ความรักของชาววันพุธประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกห้า นะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์เนี่ย อาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิตเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับคนวันพุธนะคะ ในเรื่องหน้าที่การงานกันก่อนเลย ว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยค่ะ เรื่องหน้าที่การงานของคนวันพุธจะเป็นไปในทิศทางไหนบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ห้าดาบ The Moon King of Cups ดูเหมือนกับว่าในช่วงนี้เนี่ย คนวันพุธอาจจะจำเป็นที่จะต้องจับงานสองงานในเวลาเดียวกันนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย งานที่ทำอยู่อาจจะไม่มั่นคงมากนัก หรือเรียกง่ายๆว่า คนวันพุธอาจจะรู้สึกว่างานที่ทำอยู่เนี่ย มันเริ่มที่จะไปต่อไม่ได้แล้ว อาจจะมีเกณฑ์ที่อยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าเริ่มรู้สึกไม่พึงพอใจกับงานที่ทำอยู่เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Five of Swords เนี่ย นั่นหมายถึงทำแล้วคนไม่เห็นค่า ทำแล้วเจ้านายไม่รัก ไม่เอ็นดู หรือว่าถ้าหากว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการตัวเองเนี่ยค่ะ ก็ดูเหมือนทำไปแล้วอ่ะ จะมีคู่แข่งมาก มากจนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถดำเนินกิจการไปต่อได้ ในเรื่องราวของหน้าที่การงานนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Cups เรามองว่าคนวันพุธเองอาจจะมีงานที่ตั้งใจที่จะทำอยู่แล้วในหัว แต่อาจจะไม่มั่นใจในตัวเองมากพอว่าสามารถทำได้หรือทำไม่ได้ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ายังอยู่กับการชั่งใจนะคะ แต่ว่าในเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยเรามองว่าสำหรับคนวันพุธ ถือว่าถ้าหากว่าคิดอยากจะจับงานสองงานในเวลาเดียวกัน หรือมีการลงทุนอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินนะคะ คุณสามารถทำได้ คุณสามารถลงมือได้เลย เพราะว่ามีเกณฑ์ที่ว่าดวงของคนวันพุธจะไปโดดเด่นในเรื่องของ หน้าที่ อ่า ในเรื่องของการทำงานในรูปแบบการขายอาหาร หรือทำเกี่ยวกับอาหารเนี่ยจะดี แล้วก็ใครที่ทำงานในรูปแบบของการอยู่เบื้องหลังวงการบันเทิง อ่า โปรดิวเซอร์ หรือครีเอเตอร์ อะไรพวกนี้นะคะ ก็ดูเหมือนกับว่าผลงานของคุณในช่วงนี้เนี่ยจะไม่ค่อยได้รับความสนใจสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินให้กับคนวันพุธนะคะ ในเรื่องของการเงิน ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Six of Pentacles ในช่วงนี้เนี่ย ตัวคนวันพุธเองอาจจะรู้สึกว่าต้องการความช่วยเหลือในเรื่องการเงิน แต่ทีนี้เนี่ยไพ่ใบต่อมานะคะขึ้นมาเป็นไพ่ Strength พอไพ่ Strength ขึ้นมาคู่กับไพ่หกเหรียญนะคะ มันไม่ใช่การที่คุณจะขอยืมคนอื่นได้ง่ายๆ แต่มันมีเกณฑ์ที่คนอื่นจะมาขอยืมคุณมากกว่านะคะ มันเหมือนคุณต้องคอย support คนอื่น หรือว่าบางกรณีเนี่ย คุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่แล้ว ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีการปรึกษาการร่วมหุ้นลงทุนเกี่ยวกับในครัวเรือน อาจจะทำให้เสียเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ แต่ถ้าถามว่าทุกอย่างยังโอเคอยู่ไหมในเรื่องของการเงิน เรามองว่า คนวันพุธในที่ผ่านมาเนี่ย คุณเก็บเงินค่อนข้างเป็นระเบียบค่ะ แล้วก็มีการจัดแจงในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดี ก็มีเกณฑ์ที่ว่าถึงแม้ว่าจะต้องหยิบเงินเก่ามาใช้ แต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณเดือดร้อน ในช่วงนี้ถ้าจะหมดนะคะ จะหมดไปเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์การทำศัลยกรรม การผ่าตัดเพื่อความสวยความงาม หรือการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงาม แล้วก็มีโอกาสที่จะถูกหยิบยืมในเรื่องของเงินด้วยค่ะ การเงินยังถือว่ามีเงินไหลเข้ามาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะดีสำหรับคนที่ทำงานสองอย่างขึ้นไป มีเกณฑ์ที่เงินไหลเข้าอยู่ตลอดเวลาค่ะ ถึงแม้จะมีการที่ว่าใช้จ่ายเยอะ แต่ก็ยังมีเหลือเก็บ ส่วนใครที่รองานนะคะ ก็มีโอกาสได้งานด้วย แต่ก็ยังอาจจะต้องวางแผนชีวิตในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยเผื่อไว้ด้วย เพราะว่าดูเหมือนงานที่ได้ก็จะไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ อาจจะมีการโยกย้ายเข้าไปทำ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนออก เกิดขึ้นแบบรวดเร็ว คราวนี้เรามาดูต่อในเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้กับคนวันพุธกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดวันพุธว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ คนโสดวันพุธ จะมีใครใหม่ๆเข้ามาไหม ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ Judgment Judgment คือการเกิดค่ะ หรือว่าการกำเนิด มีโอกาสที่คุณจะได้พบรักใหม่ๆ จากช่องทางโลกโซเชียลออนไลน์หรือแอปพลิเคชันทางโลกออนไลน์ ซึ่งการเข้ามาของคนคนนั้นเนี่ย คนคนนั้นอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่า แล้วก็เป็นคนที่มีนิสัยค่อนข้างร่าเริง การใช้ชีวิตของเขาเนี่ยจะค่อนข้าง adventure นิดนึงนะคะ การเข้ามาของเขาอาจจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยที่เคยมีแต่เรื่องหน้าที่การงาน แล้วก็มีแต่ภาระที่ทำให้ต้องวางแผนเนี่ย การเข้ามาของเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมีสีสันมากขึ้น คนที่โสดในช่วงนี้อย่าเลือกเยอะนะคะ เพราะว่ามีคนเข้ามา แต่ว่าเขาอาจจะเข้ามาไม่นาน ถ้าหากว่าคุณไม่คว้าไว้หรือว่าไม่เปิดโอกาสให้กับเขาเนี่ย ก็มีโอกาสที่เขาจะเดินออกไปจากชีวิตคุณได้เช่นกัน แล้วก็ไพ่ Knight of Wands เป็นไพ่ใบที่ห้านะคะ นั่นหมายถึงการที่ว่าการเข้ามาของเขาเนี่ย คุณเองอาจจะ ไม่ได้รู้สึกดีกับเขาทันทีทันใด แต่ก็ไม่ควรประวิงเวลานานนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เขาเป็นคนที่นิสัยค่อนข้างใจร้อน อาจจะเป็นคนเร่งรีบในความสัมพันธ์ ก็อาจจะต้องเปิดใจ เปิดโอกาส เปิดโอกาสให้กับคนเหล่านั้นนิดนึง ถ้าหากว่าอยากมีแฟนนะคะ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับคนที่มีคนคุยนะคะ ว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง คนที่มีคนคุยนะคะ ไพ่ The Empress ถ้าหากว่ายังไม่ได้เป็นตัวจริง หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยยังไม่ชัดเจนนะคะ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นได้อัปเกรดความสัมพันธ์ได้เป็นตัวจริง แล้วก็ดูเหมือนคนที่คุยนะคะ เขาจะค่อนข้างเกรงใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะเอาอกเอาใจคุณพอสมควรในช่วงเดือนพฤษภาคม มีโอกาสที่จะได้รับความสุขจากคนที่คุย แล้วก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นมาเป็นตัวจริงด้วย ส่วนคนที่มีครอบครัวหรือว่าความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ คนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ แปดไม้เท้า เดี๋ยวขอไพ่ขยายแปดไม้เท้านิดนึงนะว่าขึ้นมาทำไม ไพ่ขยายแปดไม้เท้าขึ้นมาเป็นไพ่ The Death ช่วงนี้เนี่ยให้ระวังในเรื่องของการใช้คำพูดความใจเร็วด่วนได้หรือว่าความใจร้อนนะคะ อาจจะทำให้เกิดปัญหาถึงขั้นที่ทำให้ต้องห่างกัน โดยเฉพาะคนที่เป็นรักทางไกล มองไม่เห็นก็อย่าคิดไปเอง หรือว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นกับตาอย่าเพิ่งรีบคิดไปเองนะคะ เพราะว่าไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาคู่กับไพ่ The Death เนี่ย มันคือการจบแบบรวดเร็ว จบแบบกระทันหัน หรือว่าขัดแย้งกันแบบกระทันหัน ความสัมพันธ์นี้ระหว่างคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ถ้าหากว่าคิดไปเองแล้วชวนทะเลาะเนี่ย อาจจะทำให้ความสัมพันธ์สะบั้นลงได้ในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงในความสัมพันธ์ในช่วงนี้ พูดคุยอะไรกันก็อาจจะต้องเห็นอกเห็นใจกันให้มาก แล้วก็ใจเย็นกันให้มากนะคะ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คนวันพุธที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ คุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Two of Cups ถ้าขึ้นมาเปิดหัวแบบนี้แสดงว่าคุณรักเขามาก และคุณก็ผูกพันกับเขามากๆเลยในช่วงอดีตที่ผ่านมา แต่ว่าสิ่งที่คุณให้ไปกับสิ่งที่คุณได้รับเนี่ย มันสวนทางกัน คุณอาจจะมอบความรู้สึกกับให้กับเขาเนี่ยมากเกินกว่าที่ได้รับมา ก็แสดงว่าการเอาอกเอาใจการเทคแคร์ของคนนั้นที่เขามีต่อคุณเนี่ย มันน้อยกว่า เขาคนนั้นอาจจะ อาจจะมีแค่โมเมนต์ของการที่ว่าเมื่อไหร่ที่เขาทุกข์เขาก็อาจจะทักมาหาคุณ เพราะว่าไพ่หกถ้วย ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่วนลูป คุยกันแบบไม่ต่อเนื่อง แต่ก็วนกลับมาหากันทุกครั้ง ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณคุ้นเคยอยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยตัวเขาคนนั้นนะคะที่คุณรู้สึกด้วย ขึ้นมาเป็นไพ่ King of Cups King King of Cups เนี่ยคือเขาดูเป็นคนที่ เอาอกเอาใจทุกคนได้ดีเลย ยกเว้นเรา ยกเว้นคุณ ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากได้ความรักความเอาอกเอาใจจากเขา แต่เขาอาจจะไม่ได้มีให้คุณเท่าที่ควร เขาอาจจะมีให้กับเพื่อนฝูง หรือคนในที่ทำงานเนี่ยมากกว่าที่มอบให้คุณค่ะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ต่อให้วนกลับมาคุยกันกี่ครั้งกี่ครั้ง ความสัมพันธ์มันขึ้นมาเป็นไพ่ The Fool นั่นหมายถึง กลับมาวนคุยกันกับคนเดิมๆ เรื่องเดิมๆ พยายามกับสิ่งเดิมๆ แล้วก็ผูกพันกับคนเดิมๆ แต่ความสัมพันธ์มันเท่ากับศูนย์ค่ะ มันคือการที่ไม่คืบหน้าเลยในความสัมพันธ์ แล้วก็เอาแน่เอานอนกับคนคนนี้ไม่ได้ด้วย เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาคุยดีกับทุกๆคน แล้วก็ friendly กับทุกๆคน ซึ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้พิเศษอะไรกับเขามากนัก พอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันของคนที่มีประเด็นปัญหานะคะสำหรับคนวันพุธ สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ Ten of Swords Ten of Swords กับไพ่ Two of Wands เรามองว่าพอมาถึงสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย Ten of Swords มันคือการถูกทิ้งไว้กลางทาง หรือเรียกง่ายๆว่าตัวคุณเองอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับเขา จากที่เคยรู้สึกว่าอยากได้ความรักจากเขา ณ เวลาปัจจุบันเนี่ย คุณเองอาจจะอยากไปโฟกัสเรื่องของงานมากกว่า ถ้ามีสองสิ่งที่ต้องเลือก นั่นก็คือเรื่องของความรักการวิ่งตามคนคนนี้ กับเรื่องของงาน ในตอนนี้คุณอาจจะเสียสละความสัมพันธ์ครั้งนี้ไป ก็คือเลือกที่จะไม่คุย เลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้มันถูกฟรีซไว้แบบนี้ ก็คือไม่มีการพูดคุยกัน แล้วก็หันมาโฟกัสในเรื่องของการเก็บออมในเรื่องเงิน แล้วก็มาโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานแทนนะคะ แต่มันกลับทำให้คุณรู้สึกว่าไพ่ The Sun ขึ้นมา มันอาจจะทำให้คนวันพุธรู้สึกว่าการที่คุณฟรีซความสัมพันธ์นี้ไว้ไม่ใช่การบอกเลิก แต่การเดินออกมาเงียบๆเนี่ย มันกลับทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากกว่าที่มีเขา สถานการณ์ปัจจุบันมันก็กลายเป็นว่าคุณเงียบต่อกันค่ะ แต่ก็มีการเฝ้ามองจับตามองหรือว่าสอดส่องทางโลกโซเชียลซึ่งกันและกันอยู่ณปัจจุบันค่ะ และในตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันก็เหมือนจะถูกลดระดับ เอ่อ ถูกลดระดับลงอยู่ในสถานะของการเป็นเพื่อนมากกว่าความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนหรือว่าเป็นคนรัก มันเหมือนได้ถูกลดระดับลง คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของคนวันพุธกับคนคนนั้นกันค่ะ ว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกัน และแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหน ความรู้สึกของคนวันพุธที่มีต่อคนคนนั้นนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Ace of Wands คุณอยากเริ่มต้นกับคนคนนี้ ไม่ว่าจะกลับมาคุยกันกี่ครั้ง ต่อให้มันไม่ชัดเจน คุณก็ยังมีความหวังให้กับตัวเองว่าอยากเริ่มต้นกับคนคนนี้ อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมๆ และตัวเขาเองเนี่ยในช่วงแรกๆที่เข้ามาขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Wands ทุกๆครั้งในการกลับมาของเขา มันทำให้คุณรู้สึกว่าเขากระตือรือร้นที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันคืบหน้า ซึ่งคุณรู้สึกอย่างนั้น แต่สถานการณ์เนี้ย คุณมีความรู้สึกว่าความกระตือรือร้นของเขาในช่วงแรกๆที่มีเนี่ย มัน drop ลง มันอยู่ในสภาวะที่ว่า มันไปต่อได้เรื่อยๆ คุยต่อไปได้เรื่อยๆ แต่มันมองไม่เห็นเป้าหมายว่ามันมันจะไปในทิศทางไหนต่อไป ซึ่งตัวคุณเองกำลังรู้สึกเหนื่อยกับภาวะนี้ค่ะ เพราะมันเป็นแค่การคุยต่อไปเรื่อยๆ แต่มันไม่มีจุดสิ้นสุดว่าสรุปแล้วเราคืออะไรกัน ส่วนความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคนวันพุธนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคนวันพุธเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ Two of Cups เขาก็ดูเหมือนมีใจให้กับคุณนะ เขาก็ดูเหมือนมีใจให้กับคุณ แต่ทีนี้เนี่ย Seven of Cups ขึ้นมาอยู่ด้วย เขามีความรู้สึกว่า คุณเนี่ย อาจจะยังไม่ได้ตรงสเปคเขา ก็เรียกง่ายๆว่าเขาเป็นคนอีโก้สูง แล้วก็มาตรฐานในการเลือกความรักเนี่ยค่อนข้างสูง ตัวเขาเองยังมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนเข้าสังคมเก่ง และสามารถเจอผู้คนได้อีกมากมาย ตัวคุณเองเนี่ยเขาก็รัก แล้วก็ผูกพันค่อนข้างมาก แต่เขาก็อยากเจอคนที่ เอ่อเขาต้องการหรือรู้สึกว่า perfect มากๆในสายตาเขาอยู่ดีอะค่ะ ตัวเขาเองก็เลยยังอยากเลือกอยู่ ในตอนนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามเหรียญกับไพ่หนึ่งเหรียญคู่กัน นั่นหมายถึงเขาอยากกักความสัมพันธ์นี้ไว้ให้อยู่ในสถานะเพื่อนไปก่อนหรือคุยกันไปก่อน เพื่อที่เขาอ่ะจะได้เจอคนที่ perfect ที่สุดหรือมองหาคนที่ perfect ที่สุดได้ แล้วเอาคนนั้นเนี่ยมาเป็นตัวเปรียบเทียบระหว่างคุณ ซึ่งในตอนนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Wheel of Fortune เขารู้สึกผูกพันกับคุณมาก แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อเรื่อยๆ ไม่ได้ต้องการให้มันหายไป คราวนี้เรามาดูบทสรุปนะคะ ให้กับคนวันพุธที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ว่าแล้วในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงต่อไป ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ King of Wands ถ้าหาก เอ่อ ถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณไม่ได้รับการเปิดตัวไม่ว่าจะเป็นการแนะนำให้เจอกับเพื่อน หรือว่าการเปิดตัวในโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมมีโอกาสที่คุณจะได้รับการเปิดตัว หรือว่าเขาจะเปิดตัวคุณกับโลกออนไลน์ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหากันแล้วหยุดคุยกันไปเนี่ย กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาดีต่อกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็อาจจะดีกันแค่ช่วงแรกๆ ดีกันแบบชั่วครู่ชั่วคราว เดี๋ยวพอเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่น่าตื่นเต้นเนี่ย มันก็จะเป็นแบบเดิม และในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย มีเกณฑ์ที่คุณเองอ่ะอาจจะต้องไป support คนคุยหรือว่าคนที่คุณรู้สึกด้วยเนี่ย ในเรื่องของการให้กำลังใจในเรื่องหน้าที่การงาน หรือการให้ยืมในเรื่องของเงิน เพราะมีเกณฑ์ที่เขาจะมีปัญหาในเรื่องของเงินขาดมือ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ว่าสำหรับใครที่ คนที่มีประเด็นเนี่ย แล้วความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีโอกาสที่บางคนเนี่ยจะได้รับการเปิดตัว ทำให้คุณรู้สึกชัดเจน แล้วก็รู้สึกว่าคุณ ได้ใจเขาคนนั้นเนี่ยไปอีกขั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าบทสรุปของคนที่มีประเด็นปัญหามีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะดีขึ้นค่ะ แต่ก็มีโอกาสที่ว่าดีขึ้นแค่พักเดียวเท่านั้น แล้วก็อาจจะขัดแย้งกันในเรื่องเดิมๆเกี่ยวกับเรื่องของนิสัย ที่ไม่ยอมทำอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้นไปกว่านี้ ก็เรียกง่ายๆว่า ดีขึ้น แต่ก็เดี๋ยวขัดแย้งกันอีกเกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะ นี่คือไพ่ทั้งหมดที่ขึ้นมาสำหรับ คนวันพุธในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะ สามารถแอด LINE Official ทักทายกันเข้ามาเพื่อสอบถามคิว แล้วก็รายละเอียดในการดูดวงได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ